พระเอกสุดฮอตเผยสภาพจิตใจก้อยอรัชพรหลังเลิกนิกกี้ ปิดฉากรักสามปีไม่มีมือที่สามเกี่ยวข้องระหว่างก้อยอรัชพรและนิกกี้ณฉัตรที่ทั้งคู่ออกมาชี้แจงบอกว่าเป็นเรื่องนิสัยที่เข้ากันไม่ได้ ปรับแล้วแต่ไม่รอดเลยแยกทางกันดีกว่า ซึ่งล่าสุดพระเอกหนุ่มชื่อดังมีนพีรวิทย์เผยสภาพจิตใจของก้อยหลังเลิกนิกกี้โดยบอกว่ารู้จักกับทั้งสองคน รู้จักกับทุกฝ่าย ก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนสองคน สภาพจิตใจเขาตอนอยู่กับเรา เขาก็โอเคนะแต่เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วพอเขากลับไปอยู่กับตัวคนเดียวจะเป็นยังไง แต่ตอนอยู่กับเราทุกคนก็พยายามฮีลใจให้กันและกัน